สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Smart Life นะคะ แล้วก็เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ พบกับ Smart Idea ค่ะ Smart Idea ไอเดียดีๆ ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจที่ใช้ไอเดียต่อยอดในการดำเนินธุรกิจนะคะ ธุรกิจที่ดิฉันว่านี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ประมูลสินค้าแบรนด์เนมนะคะ ซึ่งใครหลายคนที่อาจจะเคยประมูลสินค้าแบรนด์เนมประเภทนี้จากเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ อาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่สำหรับเมืองไทยนะคะ ยังถือว่าเป็นธุรกิจที่ใหม่เหลือเกินนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเจ้าไหนเปิดประมูลสินค้าแบรนด์เนมในเว็บไซต์นั่นเองนะคะ แนวทางการทำธุรกิจที่ใช้ไอเดียดีๆ แบบนี้เขาเริ่มต้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของเว็บไซต์ Kindding Me นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณทิตารีลิมรัตนกุลชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากจะให้พูดถึงไอเดียในการทำธุรกิจเลยนะคะ ว่าได้ไอเดียจากการทำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้มาจากไหนคะ
จริงๆได้ไอเดียมาจากตัวเองมากกว่า เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเป็นคนชอบช้อปปิ้งซื้อของอยู่แล้ว
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเราเคยคิดว่าถ้าเราซื้อของในราคาที่ถูกแต่ว่ามีคุณภาพดีมีดีไซน์อย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีสำหรับสาวๆทุกคน ก็เลยลองไป search อินเทอร์เน็ตดูอย่างเงี้ยค่ะ เจอเว็บทางต่างประเทศเขาก็มีธุรกิจทำประเภทแบบเนี้ยคือเป็นประมูลสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็เห็นว่าเออมันก็มันก็ใหม่แล้วก็ดูน่าสนใจสำหรับคนไทยอือฮึก็เลยลองไปปรึกษากับทางทีมงานที่เป็นผู้ดูระบบอะค่ะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราสามารถนำระบบแบบนี้เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้ไหมหรือว่าปรับยังไงให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนไทย
ค่ะ
อือฮึ
นานไหมคะกว่าที่จะตัดสินใจทำธุรกิจเลย
นานเหมือนกันค่ะมีการดูข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลอยู่ประมาณปีนึงอะค่ะเตรียมงานอือฮึ
ค่ะ ปีหนึ่งเลย
ใช่เพราะมันต้องมีเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องของระบบซอฟต์แวร์ซึ่งต่างประเทศเนี่ยอินเทอร์เน็ตเขาค่อนข้างเสถียรกว่าที่นี่ของเราเนี่ยอินเทอร์เน็ตอาจจะยังไม่ได้แบบความเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับระบบด้วยอือฮึ
อืม อืมนะคะ พอไปดูจากเว็บไซต์ต่างประเทศแล้วเนี่ย การที่จะนำไอเดียดีๆแบบนี้เนี่ยมาต่อยอดธุรกิจในไทยเนี่ยมันต้องมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนให้เข้ากับคนไทยด้วย
อือฮึ ใช่ค่ะมีการปรับแล้วก็รวมถึงทั้งระบบแล้วก็สินค้าเพราะว่าอย่างสินค้าในต่างประเทศเนี่ยคือเขาจะมีทั้งเป็น section ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กแล้วก็ทางไอทีแต่ของเราเนี่ยจะเน้นทางผู้หญิงอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าสาวๆช้อปปิ้งเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สนุกสำหรับสาวๆทุกคนอยู่แล้วอือฮึ
ค่ะ การเปิดตัวเว็บไซต์ประมูลสินค้าแบบนี้แตกต่างจากเว็บไซต์อื่นๆทั่วไปยังไงอะคะ
ถ้าตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีเราเว็บเดียวเป็นเว็บแรกแล้วก็เว็บเดียวที่ประมูลสินค้าแบรนด์เนมเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีทุกวันวันละแปดชิ้นแล้วก็จะมีทั้งกระเป๋าเครื่องสำอางน้ำหอม
อืม
accessory ต่างๆรวมถึงกระเป๋ารุ่น Limited Edition ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยเป็นจุดเด่นของเว็บเลยเพราะว่าเรามีทีมงานคอยหาข้อมูลแล้วก็ซื้อสินค้าจากต่างประเทศมาอยู่แล้ว
ค่ะกลุ่มเป้าหมายของเว็บไซต์
อือฮึ กลุ่มเป้าหมายชัดเจนค่ะคือผู้หญิงแต่ว่าตอนนี้จริงๆพอใช้จริงๆเนี่ยมันมีทั้งผู้ชายด้วยเข้ามาร่วมสนุกเพราะว่าอาจจะเป็นแบบเล่นให้แฟนเล่นให้
ค่ะ คือผู้หญิงเลย
สาวๆซื้อให้สาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ หลายคนอาจจะอยากรู้นะคะว่าเว็บไซต์ที่ประมูลสินค้าแบบนี้เนี่ย คือเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยมีแนวทางการทำธุรกิจยังไง
เราทำธุรกิจด้วยหนึ่งคือเราต้องเน้นความโปร่งใสแล้วก็ความน่าเชื่อถือของเว็บเพราะว่าสินค้าเลยเนี่ยเป็นสินค้าแบรนด์เนมที่ราคาสูงแล้วก็คือบางคนอาจจะคิดว่าจริงหรือเปล่าแบบแจกจริงหรอราคานี้แล้วก็อันที่สองคือสินค้านี้มีแบบเคยใช้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นสินค้ามีตำหนิอะไรหรือเปล่าซึ่งเราต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าชั้นชั้นดีเป็นคุณภาพดีแล้วก็มือหนึ่งของใหม่ซื้อจากช็อปเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าพอลูกค้าเชื่อมั่นแล้วเนี่ยเวลาเขามาเล่นเขาจะได้รู้สึกสนุกแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของสินค้าอือฮึค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ทีนี้เปิดเว็บไซต์แบบนี้ประมูลของก็ราคาไม่แพง รายได้ของบริษัทจะมาจากช่องทางไหนคะ
รายได้หลักๆจริงๆของเราคือเราไม่ได้ขายสินค้าเวลาเราขายสิทธิ์การประมูลเพราะว่าเวลาร่วมประมูลเนี่ยเราต้องซื้อสิทธิ์การประมูลก่อน
อืม อืม
อย่างสมมติถ้าสมมติเราร่วมเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะสมัครสมาชิกปุ๊บก็สมัครฟรีสมัครเสร็จได้สองสิทธิ์มาลองทดลองดูว่าระบบเป็นยังไงการเล่นเล่นแบบไหนหลังจากนั้นถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราก็ซื้อสิทธิ์การประมูล
ค่ะ ค่ะอย่าง
รายได้หลักก็เลยจะมาจากสิทธิ์การประมูลแล้วถ้าต่อไปอนาคตเนี่ยเว็บเราเป็นที่รู้จักแล้วแล้วก็อาจจะมีร่วมกับ partner อื่นๆหรือว่าทำเป็นลิงก์ banner กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือรายได้หลักๆจะมาจากสิทธิการประมูลที่มาจากกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจะมาประมูลสินค้า
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าระยะเวลาต่อไปเว็บเราเป็นที่นิยมเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ banner เรื่องของสื่อโฆษณาเข้ามาเกี่ยวข้องรายได้อาจจะมาจากทางด้านนั้นด้วย
อืม ค่ะ เบื้องต้นให้วิเคราะห์เรื่องของรายได้จากการขายสิทธิ์ในการประมูลนะคะ แต่ละสิทธิ์แต่ละสิทธิ์นี่ราคายังไงอะคะเผื่อ
โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปดบาทค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีตั้งแต่แพ็คเล็กยันแพ็คใหญ่ถ้าอย่างแพ็คเล็กเนี่ยเริ่มที่ S เนี่ยหนึ่งร้อยบาทได้สิบสิทธิ์
อืม
ก็สิทธิ์ละสิบบาทแต่ถ้าเกิดซื้อแพ็คใหญ่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย ห้า สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆอืม
อืมนะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการประมูลล่ะคะ ประมูลกันยังไง
ขั้นตอนนี่ก็ขั้นตอนง่ายๆเลยหนึ่งคือสมัครสมัครก่อนเพื่อมีชื่อสมาชิกก่อนหลังจากนั้นเนี่ยซื้อสิทธิ์การประมูลแล้วก็เลือกดูสินค้าซึ่งเราจะมี plan ให้ดูตั้งแต่ทั้งเดือนเลยว่าเดือนนี้มีชิ้นไหนบ้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าร่วมประมูลในการคลิกที่กดที่ปุ่มประมูล
อืม
และให้เราเนี่ยเป็นคนสุดท้ายเป็นชื่อผู้ประมูลสุดท้ายก็จะได้รับชิ้นนั้นไป
ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าขั้นตอนในการที่กว่าจะไปไปประมูลเป็นคนสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีคนมาคลิกแข่งกัน
มีก็ต้องมีคนมีคู่แข่งจากที่อื่นมาคลิกแข่งกับเรา
อืม อย่างนี้ความเสี่ยงที่คนที่เขาคลิกแล้วไม่ได้สินค้าเนี่ยต้องเสียเงินสิคะ เพราะว่าซื้อสิทธิ์ไปแล้ว
ก็ <laughs> มันก็มีค่ะแต่ว่ามันในเฉลี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันมีแปดชิ้นเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สินค้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แตกต่างกันไป
อืม
เพราะว่าถ้าเราเป็นขาแบบเพิ่งมาใหม่แล้วอาจจะลองเล่นชิ้นเล็กๆก่อนแต่ถ้าเกิดเราเล่นมาสักระยะแล้วเรามั่นใจเราเราก็ไปเล่นชิ้นใหญ่มันก็จะแบ่งกลุ่มชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ราคา
อืม
ราคาของการประมูลของเว็บไซต์นี้เป็นยังไงคะ อยากจะให้เล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึง
ราคา ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย
ค่ะ ก็คือเริ่มประมูลตั้งแต่กี่บาทอะคะ
อย่าง ศูนย์บาทค่ะเริ่มที่ศูนย์บาทแล้วก็ถ้ามีคนกดทีนึงเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์
ศูนย์บาท อ๋
เงินขึ้นทุกๆยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็วินาทีขึ้นทีละสิบวินาที
อืม อย่างนี้ถ้าช่วงเวลาที่อยากจะได้ของจริงๆแล้วมันมีคนแข่งกันจริงในเวลาในการประมูลมันก็ไม่จบสักทีสิคะ
ใช่ก็อย่างที่ล่าสุดถ้าเกิดยาวสุดตั้งแต่ที่ทำเว็บมาก็คือประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงประมูลหลุยกระเป๋าหลุยวิกตองอะค่ะ
คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงจากการจาก
จากการที่เริ่มปิดประมูล
โอ้โห แล้วแล้วคนประมูลนี่ต้องมาเกาะติดหน้าจอเลยเหรอคะ
มีเกาะติดหน้าจอบ้างหรือบางคนอาจจะใช้ตั้งเป็น auto เป็น Bid Buddy คือเรามีตัวช่วยใช่เรามีเหมือนตัวช่วยว่าเราสมมติเราไม่สะดวกที่จะนั่งเฝ้าเราก็สามารถตั้ง
อ๋อ อ๋อเรามีเครื่องมือด้วย
auto ไว้ได้
อืม นะคะ ค่ะ การทำธุรกิจแบบนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่ใหม่ในตลาดเมืองไทยกังวลไหมคะ
จริงๆมันใหม่กับตลาดเมืองไทยแต่ว่าเรารู้สึกว่าทางต่างประเทศนี้ที่เราศึกษามาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตซึ่งเรารู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็กำลังเรื่องอีคอมเมิร์ซเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนมากขึ้นเรารู้สึกว่าคนน่าจะให้ความสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมมากกว่าค่ะไม่ไม่รู้สึกว่ากังวลเพราะว่ายังไงสุดท้ายทุกคนเรื่องซื้อของช้อปปิ้งมันมันเป็นเรื่องที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ พูดถึงการเปิดเว็บไซต์ประมูลสินค้าสิ่งที่คิดว่ายากที่สุดแล้วก็บริหารต้องบริหารเป็นอย่างดีเลยคือเรื่องอะไรอะคะ
ถ้าตอนนี้คือเรื่องของระบบเพราะว่าระบบเราค่อนข้างใหม่แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยเป็นเหมือนมันเพิ่งใหม่มากๆสำหรับกลุ่มคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องเพราะว่าบางท่านเนี่ยเหมือนกับระบบเราดีแต่ว่าบางท่านยังไม่เข้าใจเรื่องระบบอาจจะรู้สึกแบบเล่นแล้วไม่ไม่ค่อยเข้าใจแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมล่ะเห็นกดแล้วมันทำไมชื่อไม่มีหรือทำไมกดแล้ววินาทีที่นับถอยหลังมันทำไมกระโดด
อืม
ซึ่งมันเป็นปัจจัยเรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวระบบอย่างเดียว
ทีนี้ความสำคัญเลยก็คือต้อง
เรื่องของระบบแล้วก็เรื่องใช่เรื่องของอินเทอร์เน็ตก็มีมีผลเหมือนกันเพราะว่าประเทศเราอินเทอร์เน็ตมันยังไม่ได้เสถียรขนาดที่แบบทุกบ้านอินเทอร์เน็ตจะมีความเร็วสูงเท่าเทียมกัน
ระบบเลย อืม ค่ะ
อือฮึ
เว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ที่เปิดมาส่วนใหญ่ก็มักจะมีรายได้จากเรื่องของการโฆษณาด้วยสำหรับเว็บไซต์นี้มองเรื่องของรายได้จากการโฆษณาบ้างไหมคะ
ใช่ มีค่ะก็อย่างที่เรียนคือเรารอสักระยะหนึ่งให้เราเป็นที่รู้จักกันมากกว่านี้ก่อนแล้วเราก็จะเริ่มไปติดต่อกับ partner เพื่อทำโฆษณาร่วมกันหรือว่าแลกลิงก์แลก
ค่ะ
banner กันอือฮึ
ค่ะ feedback จากที่มีการเปิดเว็บไซต์มาในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีเกินคาดเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันเป็นธุรกิจใหม่อาจจะยังคนยังไม่ตอบรับขนาดนี้แต่พอทุกวันเนี้ยมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ
อืม
มีคนใหม่เข้ามาทุกวันโทรมาถามว่าอยากเล่นเห็นแล้วแบบอยากได้ทำยังไงต้องซื้ออะไรก่อนต้องทำยังไงให้แนะนำวิธีการเล่นทุกวันแล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆซื้อสิทธิ์ทุกวัน
ค่ะ อืมสมาชิกเยอะหรือยังคะ
ซึ่ง ตอนนี้ก็ ห้าพัน กว่าคนแล้วค่ะก็ถือว่า
อืม
ดีมาก
แล้วเราตั้งเป้ายังไงคะ
ก็ภายในระยะหนึ่งปีเราคิดไว้ว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสน
แล้วกังวลไหมคะว่าหลังจากนี้จะมีคู่แข่งมาเรื่อย
ไม่คือมันทำธุรกิจมันต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราพูดก่อนเราเป็นคนเปิดตัวเราเป็นผู้บุกเบิกก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือหรือความเชื่อมั่นของทุกคนเนี่ยเราก็ต้องสร้างสร้างมาก่อนอยู่แล้วและอย่างที่เห็นคือเราประมูลมาเนี่ยมีสินค้าปิดประมูลทุกวันมีผู้มารับสินค้าจริงและเรามีเอกสารยืนยัน
ๆค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันคือเป็นความเชื่อมั่นมากกว่า
อืม นอกจากกระบวนการเรื่องของระบบที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโจทย์สำคัญในการทำธุรกิจแล้วนะคะ เรื่องของการบริหารงานด้านอื่นๆนะคะ มีอุปสรรคมีปัญหาบ้างไหมคะ
อุปสรรคตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นอุปสรรคเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าเราคิดว่าก็ happy แล้วเพราะว่าคนรู้จักเรามากเพราะว่าเป็นเหมือน viral marketing คือปากต่อปากแบบแนะนำกันเป็นเพื่อนๆแนะนำกัน
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเรื่องของการมองไปถึงอนาคตมากกว่าว่าเราจะขยายฐานลูกค้าไปยังไงแล้วก็จะทำพาร์ทกับ partner ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ แล้วในมุมมองของเว็บไซต์นะคะ ที่จะมีการขยายฐานลูกค้าแล้วก็ partner เนี่ยมีแนวทางในการขยายฐานยังไงคะ
ก็จะเน้นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะจะเป็นเรื่องของเอ่อทำเวิร์กช็อปกับเครื่องสำอางแล้วก็
อ่า
นอกจากทำเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยเราอาจจะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองแต่งตัวยังไงถือกระเป๋ายังไงวิธีการแบบเลือกสรรสินค้ายังไงอะไรเงี้ยค่ะเป็นเหมือนกึ่งๆว่านอกจากเราจะให้ประมูลแล้วเนี่ยเราจะให้ความรู้และแนะนำด้วยเป็นเหมือนเพื่อนพูดคุยกับสาวๆมากกว่าให้เราเขารู้สึกว่าเออมาใช้สินค้าเราอยู่กับเราแล้วเรามีทั้งดูแลด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ อืม ธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามเนี่ยหลายคนบอกว่ามันจะเป็นอมตะมากเลย ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดียังไงมันน่าจะน่าจะไปได้
ถูกใช่เรื่อง
เว็บไซต์นี้ก็เหมือนกัน
เรื่อง ใช่มันเป็นเรื่องของผู้หญิงกับความสวยความงามยังไงมันเศรษฐกิจจะยังไงแต่เราคือยังไงเราผู้หญิงเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ดูแลทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็สอดคล้องกับทางเว็บเราเหมือนกัน
นะคะ อยากจะให้แนะนำนะคะ คนที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจใน อีคอมเมิร์ซ นะคะ ว่าต้องเริ่มต้นยังไงดี
อืม
ให้เว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยมีเอกลักษณ์แบบเว็บไซต์นี้
<chuckles> คือจริงๆต้องอยู่ที่หนึ่งเลยคือเราต้องหาจุดยืนของเราก่อนว่าเรา เราคิดว่า เราต้องการจะโปรโมทในส่วนที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันค่อนข้างกว้างแล้วมันมีมีหลาย segment เราก็ต้องหาจุดยืนของเราให้ได้ก่อนเพื่อเพื่อเวลาพอเรามีจุดยืนของเราชัดเจนเนี่ยเราจะได้พัฒนาไปในทางนั้นในทิศทางเดียวกันนะคะ จะได้ไม่
อืม
ไม่เหมือนไปซ้ำกับคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับการทำธุรกิจในยุคที่โลกสมัยนี้เป็นยุคโลกาภิวัตน์นะคะ แล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตถือว่ามีความสำคัญเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมในการทำธุรกิจนะคะ ตอนนี้แต้มต่อในการทำธุรกิจส่วนใหญ่ ถ้าหากว่าคุณไม่บุกเบิกนะคะ ในโลกออนไลน์ก็อาจจะทำให้แต้มต่อที่ว่านั้นเนี่ยสูญเสียโอกาสไปได้โดยควรเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ทางรายการ Smart Idea นะคะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญมากเลยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ วันนี้ดิฉันธนวรรณ ปันทะโชติลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ